ไฟช็อต
ไฟช็อตเหรอ
แล้ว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 เจ้าที่รู้อย่าง
รู้แล้วยังไปบอกเขายัง
ให้บอกมาให้ออกมาดู ข้างไฟ
ก็ร้านอะไรวะ
เกี๊ยวเด้ง
เกี๊ยวเด้งตัวละสิบบาท เกี๊ยวเด้งตัวละสิบบาท ขนมถ้วย ถ้วยนะนี่ พ่อค้าไปไหน ถ้วยกล่องละยี่สิบ อ๋อกินเจดีอันนี้กิน
ลูกค้า
โทรมาสั่งล่วงหน้า จะส่งมาสั่ง
ขายแป้งดิบให้เขาด้วย
ใช่
ใช่ไหม เบอร์โทรสั่งแป้งดิบ
ต่อไปนึ่งเองเนี่ยเหรอ
ศูนย์เก้าศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าจ้ะโทรมาได้เลยค่ะ
มามาเอาแป้งร้านเนี้ยไปทำเลยแล้วมันอร่อย
โมขนมถ้วยอร่อย
ต่างจังหวัดก็ส่งนะคะมีรถทอดส่งค่ะวันเดียวถึงคืนเดียว
ส่งแบบแช่แข็งไปเงี้ยเหรอ
ใช่แช่แข็งใช่ค่ะ
อ๋อแช่เย็น
คืนเดียวก็ถึงเลย
เช้าถึงเลยค่ะ
อ๋อสามารถส่งตัวแป้งไปนึ่งเองได้
ใช่ค่ะ ได้เลย พร้อมเมื่อไหร่โทรสั่งได้เลยค่ะ
นะพร้อมเมื่อไหร่โทรสั่งได้เลย ร้านเต้าหู้ทอด
วันนี้ร้านเต้าหู้
เนี่ยเต้าหู้ทอด เนี่ยเจขายดีไง
ใช่ครับที
เจขายดีเนี่ยเจเจเจ คนกินเจเยอะ
คุณแม่มาจากไหนกันครับเนี่ย
จ้า
คุณแม่มาจากไหนครับ
อยุธยา
อยุธยา
ค่ะเขาจะมาจาก มหาลัย
อ๋อมหาลัยจีน โน่นเต้าอันนู้นมาแล้วครับลูกชุบ
ลูก
ชุบกำลังมาแล้วครับ
ลูกมาแล้ว
ลูกมาข้างร้านเลย
ชุบตัก
ซาลาเปาก็เพิ่งมา
ลูกชุบมาแล้วนะกินเจป่ะเจ
ไม่ผม
คนกินเจไปซื้อลูกชุบได้เลย
อ่า ผัดไทย
ห่อหมกห่อหมก
นี่ครับร้อนๆเลยครับพี่
นี่ร้อนๆเลย สามห้าสามห่อร้อย
ไหนนึ่งใหม่
สามห้าสามห้าร้อยครับโบราณเลยครับ
อันนี้มาทุกวันเลย
ไร้ก้างครับผม
มาทุกวันเลยไม่ได้หยุดเลย
มาทุกวันครับผม
อันนี้ร้านอะไรหมู หมูย่าง
ๆหมูย่าง
คอหมูย่างนะ
แวะชิมกันได้นะคะ
หมูย่างอยากฝั่งนี้ครับ
แล้วก็ร้านนี้ร้านอะไร
คอหมูย่าง
ร้านหอไอ้ร้านนี้ก่อนร้านนี้ก่อน
อันนี้ผัดไทย
ผัดไทย
ผัดไทยผัดไทย แล้วเตรียมอะไรกับผัดเยอะนะ
แล้วก็ร้านนี้ร้านอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดหนึ่งกีบครับผม
อันนี้
อ๋อ
อันนี้อะไรครับ
ลองแกดูดิ
ขนมจีบ
ขายกล่องอะไร
ชุดละสามสิบบาทครับผม
ชุดละเหรอขายเป็นชุดเหรอ
ครับ ครับ ถ้าเป็นลูกลูกละสามบาทนะครับ
ลูกละสามบาทอ๋ออันนี้คือให้ชิมเหรอ
ครับให้ชิมอันนี้
อ่ะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ไม่ได้ขายอันนี้เอาไว้ตั้งโชว์
เอาเอาไว้โชว์เฉยไว้โชว์
อ๋อให้โชว์ให้ดู
อันนี้ชิม
อืมอันนี้
มีชิมด้วย
อันนี้ลูกอะไร
คือขายเป็นชุดเหรอครับชุดละสามสิบบาท
อันนี้เป็นลูกละถ้าเป็นลูกลูกละสามบาทนะครับ
ลูกละสามบาท
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอ
ครับก๋วยเตี๋ยวหลอดชุดละสามสิบครับผมแต่อันนี้ยังไม่โชว์
อ๋อไอ้ร้านในคนนั้นไงที่ขายปลาร้าอยู่น่ะใช่ไหม
เป็นชุด
ครับผม
อ๋อวันเสาร์อาทิตย์ให้แฟนก็มาขาย
แต่จันทร์ถึงศุกร์เล่เล่แถวคลองสามคลองสี่เลยครับ
อ๋อ
เล่ขายขายเล็ก
อืม แล้วก็ร้านนี้ร้านนี้ผู้เดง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 
มีร้านกุ้ยช่าย ใช่
ใช่ค่ะไม่ใช่หมามาค่ะ
อืม
กรอบนอกนุ่มในนะคะ มาทุกวันเลยนะคะตั้งแต่ได้ที่ตลาดพี่ญาคนรุมค่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้ยช่ายแป้งน้อยผักเยอะค่ะ
มามาทุกวัน
และชิมไปก่อนได้เลยนะคะ
อันนี้มีแบบทอดกรอบอย่างเดียวเหรอครับ
วันนี้ลูกสด เกิดอุบัติเหตุคือรถอุบัติเหตุเมื่อเช้า
ทำไมอ่ะ
เกิดอุบัติเหตุเมื่อเช้า
ใช่ก็เลยมาไม่ได้
ลูกสดขายได้นะที่จริง
ใช่ลูกสดจะขายเนี่ยกำลังกำลังพา
ขายดีนะลูกสดอ่ะ
พาตามเขารับหิ้วกันเลยอ่ะ
อืม ลูกสดเขาขายดีนะ
ใช่ครับแป้งไส้กว่าเยอะครับ
มากมาก เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูกำลังกำลังเคลียร์พื้นที่กันอยู่
รถชน
นี่อะไรต้มแซ่บ
แล้วบอกให้เป็นเอกขับรถไปขนมาให้ก่อน
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
น้องน้องครับรถชน
ต้มโคล้งต้มปลา
เดี๋ยวบอกกันแล้วไปแถวนู้นแล้วก็ย้อนกลับมาก็ได้
เล้งแซ่บ
ต้มมีต้มแซ่บต้มโค้ง
เล้ง
กระดูกอ่อนลิ้ง อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น
คนเริ่มไอ้พี่เอกเอ้ย
อย่างครับ
คนเริ่มมาแล้วจ้าจ้าจ้า
อันนี้
โอ้อันนี้น่ากินยำให้เขาดูหน่อย
ยำเส้น
ยำโบราณ
ยำเลยยำเลย
ยำเลยเหรอครับ
ยำเลยยำเลย อันนี้ยำโบราณนะยำวุ้นเส้นโบราณ เอาลองลองลอง
กุ้ยอะไรนะร้านคุณร้านนาบอกว่าแม่ค้ากุ้ยช่ายสวยครับ มีคนมีคนมองแม่ค้ากุ้ยช่ายสวยครับ
ยำให้เขาดูเลยยำให้เขาดูเลย
อันนี้คือยำรวมแบบนี้เลยเหรอครับ
ยำวุ้นเส้นโบราณ
ยำรวม
ยำให้ดูหน่อยว่าใส่อะไรบ้าง
ค่ะได้ค่ะ นี่จะเป็นน้ำตาลนะคะ
น้ำตาลทราย
ใช่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ มะนาว มะนาวเลยครึ่งขวดจะประมาณ
ไม่กะเอาเหรอ
หมูตวงมาแล้วค่ะ
อ๋อตวงมาแล้ว
อันนี้ไว้เพิ่มเติมทีหลังเวลาลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะต้องให้มันคลุกเคล้ากันก่อน
ต้องคลุกแบบนี้เลย
แล้วก็น้ำปลาอีก
น้ำพริกพี่ยาอร่อยครับซื้อประจำคุณแม่ชอบกินน้ำพริกพี่ญาคนลุมมากครับ
ข้าวมันกุ้งมาครับอยู่อยู่ด้านล่างครับ
น้ำปลาเหรอน้ำปลาเหรอ
น้ำปลานี่ตวงมาแล้วหนู
ระวังมือเด้อ
วางมือนะครับ
ใส่มาแล้ว
เดี๋ยวมือว่ะ
ออกได้ค่ะอาจารย์
อืม
ใช่ค่ะน้ำปลาก็
อันนี้คือตวงมาแล้ว
น้ำปลาก็ต้องใช่ค่ะถ้าจะใส่แค่นี้ไว้เติมทีหลังได้เผื่อลูกค้า ใช่ค่ะ
ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาไอ้คนขึ้นนะพอยำ พอยำไม่ดูคนขึ้น
คนไม่เคยเห็นคนไม่เคยเห็น
ได้ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่านี่เขาเรียกยำวุ้นเส้นโบราณนะไปทำกันได้นะ ดูกุ้งเนี่ยตัวใหญ่นะ
หมูยอเผื่อด้วยลูกค้า
หมูยอ
ค่ะทำมาเผื่อลูกค้าเลยสองสามกระมังวันนี้ แต่ยำทีละกระมังค่ะ เนี่ยค่ะพี่ยาเสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไปเลยค่ะ
อ๋อคือเครื่องที่เตรียมไว้ใส่เลย
ใช่ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ร้อนๆเลยนะคะพี่ยาค่ะ เราจัดเต็มเลยค่ะมันร้อนนะคะ
เข้าใจไหม
จัดเต็มเลยนะคะลูกค้าขาใส่ไว้หมดเลยเรากะเราทำมาแล้ว
อ้าวใส่หมู
ใส่หมูใส่กุ้งค่ะหมูสับลวกก่อนนะคะ
ยังเสีย เดี๋ยวก็
มันก็จะได้แบบนี้นะคะอุ้ยหมู
อ่า ร้อนไหม
ร้อนค่ะร้อนๆใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะลูกค้าก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็
ใส่อะไรต่อใส่อะไรต่อ
หมดแล้วค่ะพวกนี้ใส่ทีหลังเลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้ลืมหั่นมะเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs>
สั่งได้หน่อยนะคะ
ลืมอะไรนะ
ลืมหั่น
ลืมขั้นเหรอ
หั่นไม่
เป็น
อืม อืม แล้วใส่อะไรต่อ
หมดแล้วค่ะนอกนั้นก็จะมีผักเครื่องเคียงค่ะ
อ๋อเป็นเครื่องปรุง
อืมใส่ผักเลยไหม ใส่เลยใส่เลย เขาจะได้เห็นสีสันไงว่ามันน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวก็ตามมากินเต็มเลยวันนี้เอาเลยเออ
แต่อร่อยนะ
อร่อยเว้
ถ้า
ย
เอาเลยเอาเลย
ผมกินแล้วอร่อย
นี่ค่ะ
เขายำไวนะแป๊บเดียวหมดร้านเนี้ย
แยกแยกไว้แล้วค่ะ
ใส่ถั่วเออ ตามมากินกันได้นะยำวุ้นเส้นโบราณชามละสามสิบ หกร้อยคนดูแล้วนั่น
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นคนขึ้นคนขึ้น
ค่ะ
เร็ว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 
ค่ะ
ใส่เลยใส่เลย
ผักก็จะโรยนิดๆนะคะโอ้โห เนี่ยค่ะเราก็จะตัดกันสดๆไปเลยนะคะหนูล้างมาแล้วค่ะ
อืมล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างเรียบร้อยแล้ว
ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ค่ะโรยหน้าแค่นั้นพอค่ะนอกนั้นไว้ ใส่ให้ลูกค้า
พอ พอพอพอ
เนี่ยค่ะลูกค้าก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ
ใส่เลยใส่เลยใส่นิดนึง
สองคำเลย
ใส่นิดนึง
อันนี้อันนี้คือเอาไว้ใส่ตอนหลังหรือว่าไง
ใส่นิดนึงใส่ใส่เลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใส่ได้
ใส่เลย
ลูกค้านี่
เลยใช่
จะหอม
เลยค่ะ
โว้
ไฟดับไฟดับ
เฮ้ย
ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะพี่อาค่ะนี่ค่ะ
มีขายทุกวันครับ
ขายทุกขายทุกวันนะเนี่ยขายทุกวัน
ขายทุกวันครับ
ค่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เนี่ยค่ะลูกค้าก็จะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ
มา โอ้ยไฟมาแล้ว
นี่ค่ะ
ไฟน่าจะไม่พอแล้วร้านค้าเยอะ
ไป
นี่เลยค่ะ
ใช่ไฟไม่พอพี่